โอเค
Selamat pagi Indonesia อันนี้เราอยู่ที่ เขาเรียกว่ากาวาอิเจนนะฮะ กาวาที่มาจากคำว่ากาวะที่เรียกว่าแอ่ง อิเจนนี่น่าเป็นภาษาอะไรสักอย่างที่ไม่เข้าใจมันก็เรียกคาวาอิเจน ตรงนี้จะเป็นภูเขาที่สูงมาก เดินมา 45 องศาสัก 2-3 กิโล แล้วก็ทางได้อีกกิโลหนึ่งครับ เหนื่อยมาก เดินมาตอนตี 3เมื่อคืน ใช้เวลาเดินประมาณเกือบ2 ชั่วโมงถึงยอดตรงนี้ ฝั่งโน้นจะเป็นกรรมฐานที่ ตอนเมื่อกี้เช้าตอนตี 5จะเป็นสีฟ้าสีน้ำเงินสีเหลือง ก็ฝั่งนี้จะเป็นแบบคล้ายๆปากปล่องนะลองให้ดู ให้ตัดกล้องแพนไปที่คนเดินมา คือมันสวยมากจนอดจะถ่ายไว้ไม่ได้จิมมี่ โบกมือหน่อย
มีบอกมาหน่อยเออ
กล้องถ่ายวิดีโออยู่ สวยมาก ดูนะรอบๆถ่ายช้าๆนะฮะถ่ายแฟนช้าๆ เสียดายนะคนที่ไม่มา ตอนแรกที่เราเดินมาเมื่อกี้เราคิดว่า ถ้าเกิดมาที่หน้าเราจะไม่มาแล้วตรงนี้แต่คิดว่าต้องมาอีก เพราะว่า เราแบบว่ายังไงเดินทางเหนื่อยเราไม่ได้นอนเลย เราลงจากโบโมแล้วก็ไปเที่ยวทะเล นั่งรถมาตลอดถึงที่นี่ก็5 ทุ่ม แล้วก็ขึ้นมาเลยตอนตี 2เพราะส่วนมากคนกลุ่มอื่นเขาจะนอนพักกันก่อนนะ นอนให้เต็มอิ่มแล้วก็ค่อยขึ้นมาตอนเช้ามืด แต่เรานี่เราเวลาน้อยประหยัด ตังค์น้อย ถ้าคราวหน้าเราพาแฟนพาเมียมานะ ต้องพามาแต่ว่าต้องพักผ่อนเยอะๆต้องวิ่งเยอะๆตีแบดทุกวัน ตีแบดมันจะอิ่ม จะได้แข็งแรง ใช่ไหมพี่เอ็มตีแบดวู้ เอ็ม เฮ้ย
ไม่ได้ยินเหรอ
วู้
เอ็ม เหรอไม่ได้ยินหูตึง
โอเคเดี๋ยวพาไปดูถ่ายที่ดู แค่นี้ก่อนเดี๋ยวไปดูที่ แอ่งกำมะถันยังไม่ได้ถ่ายให้ดู เลยมาก